โอ๊ยแม่โอ๊ยจะคลอดแล้ว แม่ส่งหนูไปโรงพยาบาลหน่อย ไปทำไม กูทำเอง แม่มีประสบการณ์ โอ๊ยจะคลอดแล้วลูกเบรกมาแล้ว ราศีกัน ขมิบไว้ก่อนนะลูก อีกชั่วโมงนึงค่อยคลอด แม่ราศีกัน แกก็รู้ว่าแม่น่ารำคาญแค่ไหน เรารออีกนิด ให้มันถึงราศีตุลเลยดีกว่า
โหยไม่ได้หรอกแม่ ราศีตุลน่ะเป็นคนเคียงเลย เป็นหัวหน้าครอบครัวไม่ได้หรอก ชั่วโมงเรายังรอได้เลย เรารออีกสักเดือนหนึ่งจะเป็นอะไรไปแม่
ตามนั้น คลอดหลานราศีพิจิกอะอนาคตทำการหย่าได้แน่ๆลูก ไม่ได้ ราศีพิจิกอะเจ้าคิดเจ้าแค้น ให้หน่อยหนูตีมันอะมันตีหนูแน่เลยแม่ จริงด้วย ถ้ามันตีเองอะแม่ต้องตีมันแน่เลย เอางี้ละกันคลอดเดือนหน้า
ได้
โอ๊ย
ไม่ได้ ราศีธนูเข้าข่ายคนเจ้าชู้ ผมก็เพิ่งกลับตัวเป็นคนดี
เออว่ะงั้นคลอดเดือนหน้ากัน ไป สรุปจะคลอดไม่คลอดเนี่ย
ราศีมังกร หัวรั้น ขี้บ่น ขี้ระแวง แก้ไขปัญหาในครอบครัว ไม่น่าไหว
ใช่ ไม่ไหวแน่ๆคลอดเดือนหน้า คลอดเดือนหน้า โอ๊ย
เหนื่อยแย่เลยที่รัก ในที่สุดเราก็จะได้คลอดแล้ว
จริงเหรอ ไปเดี๋ยวนี้เลย ราศีกุมเนี่ย เอาแต่ใจ พี่ลึกพี่ลั่นไม่มีไหวพริบเอาซะเลย เพื่อครอบครัวเราทนอีกนิดนะลูก เออ
ที่รักนี่เลยขบีบไว้ก่อนได้ไหม
ทำไมเหรอที่รัก
แฟนเก่าพี่ก็ราศีมีน วันๆเอาแต่จินตนาการว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิง ตอนนั้นน่ะ พี่เดาใจไม่ถูกเลยอะ เพื่อที่อนาคตของลูกเราจะได้ไม่ไปทำแบบนี้กับใคร แล้วข้อเดือนหน้านะ